สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับนุกอีกแล้วมารีวิวรถสวยๆกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มารีวิวเป็นรถคันนี้เลย เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ Nissan Navara สองจุดห้า Black Edition ตัว อี แอล นะคะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยรุ่นเอ่อชมเนี้ยปี สองพันสิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ นะคะ สี่ ประตูคาลิเบอร์ เกียร์ออโต้รถสวยมือเดียวไมล์สามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วก็เป็นรุ่นหายากวันนี้มาแล้วหนึ่งคันสำหรับคันนี้เป็นสีเทานะคะรถสวยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ มาพร้อมในราคาเพียงแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท พี่ได้ตัวท็อป สี่ ประตูตัวท็อปเกียร์ออโต้ไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นหายาก ออปชั่นมาครบจัดเต็มแน่นอนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเดิมแท้โรงงานนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีดาวที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะว่าออปชั่นรายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มจากรายละเอียดด้านหน้าตัวรถเลย รายละเอียดตัวรถนะคะ ได้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้เลย นี่สีเทาสีสวยมากสำหรับ สีนี้นะคะ แล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมเขาติดในส่วนของกันสาดกันแมลงมาด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่ใช้ถอดออกได้นะคะ ตรงด้านหน้าตรงนี้ ชุดแต่งมาครบนะคะ มีซุ้มล้อมาให้พร้อมเลย มีซุ้มล้อนะคะ นี่แล้วก็คันนี้แม็กอลอยนะคะ อ่าคันนี้แม็กขอบสิบแปดนะคะ แม็กขอบสิบแปดมาพร้อมยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็เป็นสเปคเดียวกับตัวรถเลย กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างติดฟิล์มมาพร้อมแล้ว รอบคันนะคะ พร้อมคิ้วกันสาดด้านบน รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือว่าทำสปาใดๆทั้งสิ้น การันตีรถสวยแน่นอนนะคะ มาพร้อมกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน รถสวยมาก สภาพสวยจริงนะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อน คันนี้นะคะ ไมล์วิ่ง สามหมื่นสามพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยมาก ไมล์น้อย สภาพน้องๆป้ายแดงดูนะคะ รถไม่ช้ำเลย ภายในนะคะ เป็นโทนสีดำแบบนี้ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาด รถไม่ช้ำนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ มาพร้อมระบบ Push Start นะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้ นะคะ แอร์ คราวนี้แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ แล้วก็ มีหน้าจอจอเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวนุกสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่ง ลูกค้าเหยียบเบรกนะคะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะคะ นี่รถก็จะติดทันทีเลย คือแบบรถสวยมากนะคะ พวงมาลัยนะคะไม่มีช้ำเลย นี่พวงมาลัยไม่มีช้ำเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอมาให้พร้อม จอทัชสกรีนแท้จากโรงงานเลยนะคะตามคอนโซลรถไม่มีช้ำนะคะ รถสวยมากรถสวยมาก สภาพน้องๆป้ายแดงเลยรถใหม่ นี่ใหม่มากนะคะได้สี่ประตูออโต้ราคาจับต้องได้สำหรับ Nissan Navara นะคะคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีสิบเก้าไปเลยนะคะหายากแน่นอนปีสิบเก้าจดปีสองพันยี่สิบนะคะ สภาพใหม่มากนี่ ดูนะคะ ก็ออปชั่นดีนะคะออปชั่นมาครบนะคะภายในสวยๆเลย นี่ สำหรับใครที่สนใจนะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะคะแล้วก็สามารถมาทดลองขับได้ นี่ มาทดลองขับได้เลยนะคะเกียร์ออโต้นานาจะเข้ามาตอนนี้มีได้มาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ตามหัวน็อตซอกประตูนะคะไม่มีขยับเลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมๆนะคะ นี่ รอยเม็ดอาร์ตที่ขอบประตูเห็นชัดเจน การันตีรถสวยโครงสร้างเดิมบอดี้รถเดิมนะคะไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำมาอย่างแน่นอนการันตีรถทุกคันเลยที่ร้านนะคะนี่สภาพรถคันนี้ใหม่มากจริงๆนะคะสภาพคือน้องๆป้ายแดง มาไวไปไวแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะมีแอร์ข้างหลังด้วย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่ช้ำเลยนะคะคือแบบดูนะคะไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยได้นั่งเลย ก็ ออปชั่นดีภายในสวยนะคะ สีสวยด้วยนะคะตัว Black Edition สติกเกอร์ต่างๆชุดแต่งมาครบนะคะเป็นตัว อี แอล โลโก้รถมาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ โลโก้ต่างๆของรถคันนี้ ครบนะคะรถสวยเดิม สีสวยหายากนะคะแม็กไลเนอร์ร่องรอยการใช้งานนะคะถือว่า ไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะคะร่องรอยการใช้งานรอยขีดข่วนต่างๆมองแทบไม่เห็นเลยนะคะดูได้เลย การันตีรถสวยมาดูรถไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็รถสเปคนี้ใครที่สนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ มามาเอ่อมาแค่คันเดียวเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ นี่ สวยเลย ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะเดี๋ยวเวลาล้างปรับสภาพแล้วจะสวยเหมือนรถใหม่เลยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สภาพสวยสวยมากนะคะ คันนี้รถใหม่นะคะ ตามหัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลย นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ รอยมาร์กสีนะคะ รอยมาร์ค คิว ซี ต่างๆ จากโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่เลย เครื่องเดิมนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย เครื่องแห้งไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ มีระบบ เอ บี เอส มาด้วย รอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ นี่ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย สภาพรถคันนี้ใหม่มากนะคะ ใหม่มาก ได้มาแค่คันเดียวเอง สนใจยังไงรีบเลยนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ที่ ฝากระโปรงก็มาครบนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ เลขเครื่องในถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เช็คประวัติรถได้เลย การันตีรถสวย ไมล์สามหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นหายากแน่นอนสำหรับสเปคนี้นะคะ รีบมาอัปเดตให้พี่ๆดูกันเลยนะคะ ลูกค้าถามมาเยอะสำหรับ Nissan เกียร์ออโต้มาแล้วนะคะ มาแล้วหนึ่งคันเท่านั้นนะคะ หายากมากสำหรับรุ่นนี้ นี่ เครื่องเดิมนะคะ ไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็รถตรวจเช็คประวัติได้เลย รถทุกคันเราการันตีรถอยู่แล้วนะคะ เรื่องโครงสร้างรถบอดี้รถเดิมนะคะ แล้วก็ อ๋อเช็คประวัติได้ทุกคันมีแหล่งที่มาชัดเจนนะคะ มาดูเล่มจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลย รถทุกคันมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เล่มไม่มีชำรุดสูญหายอย่างแน่นอนนะคะ ก็เราขายรถที่เป็นรถคัดเกรด เอ รถที่ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Nissan Navara นะคะ สองจุดห้า นะคะ ตัว อี แอล Black Edition สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ปี สิบเก้า จดปี สองพันยี่สิบ ราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคาดีมากเลยนะคะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครที่สนใจ ติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรูปรถเพิ่มเติมรายละเอียดรถหรือเรทผ่อนเรทการจัดไฟแนนซ์นะคะ พี่ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้นุกก็ขอฝากรถนะคะสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆนะคะ มาใหม่พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่กลัวไม่ทันสำหรับรถคันนี้นะคะ สามารถโอนจองล็อกรถก่อนได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยมีวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ โอนจองล็อกรถเข้ามานุกดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์ให้ได้เลยนะคะ ก็อนุมัติไวด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นไหนยังไงนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ